นะครับ ลาอิมะฮานาตีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนวันนี้อยู่ในที่หานมัสยิดนะมัสยิดทุ่งเกาะหลางนะครับ
รางวัลที่สามนะครับ ครับเด็กชายฮัสซานครับ
อำเภอตาซาลาเนาะนี่
ฮัสซานทุกขันครับ ตัวแทนจากโรงเรียนที่ปาก
มาดูแม่ค้า
บ้านทุ่งป่ามัสยิดกาแม่นะครับทั้งสามท่านนะครับ
ร้านดาด้าเป็นเค้กการ์ตูนเนาะ
ไว้ในโบสถ์นะครับจดถ่ายรูปนะครับ
นี่แบบไม่เหลือแกไหมกันนี่
ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญรางวัลทุกหน่วยงานนะครับที่ได้มอบให้ในวันนี้หรือค่ำคืนนี้หรือที่ผ่านมา
แบบไหนดีเนาะ ค่ายแบบพื้นนี่ค่ายยังไง
สองคืนด้วยกันนะครับ
อ๋อชิ้นละ5 บาทชิ้นละ 5 บาทเอาสัก4 ชิ้นนะ
ก็ผมก็จับแจ็คพอตอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็พักน้ำมือผมก็จะ
ถ้าดูแม่กาตำนะ
อ่านชื่อนะครับ ต้องประเทศถือ
แครอท
และก็ผมก็จะหยิบนะครับ
นั่นอะไรนะ
ต้องประเทศหยิบดีกว่านะครับรางวัลชิ้น
เปิ้ล
แอปเปิ้ล
แรก
ก็โดเรมอน
โดเรมอน
แล้วก็ได้อะไรอีกอันนู้นเนาะ
อ่า
เอาปลา ปลานะ
รางวัลชิ้นแรกนะครับ เป็นร่มนะครับ
เอาปลา
เป็นร่มนะครับ แต่เพื่อนครูคนไหนถ้าไม่รู้จักภาษาอังกฤษคำว่าร่มจะไม่ให้นะครับ
ชิ้นละ 5 บาทเนาะ
รางวัลชิ้นแรกแล้วผมจะหยิบนะครับ
นี่ทำมากี่ปีได้เลยนี่
15 ปีเลย
15 ปี
อย่า
ประสบการณ์เยอะ
หมายเลขเท่าไหร่ครับ
นี่ก็ค่ายงานแก่ๆแล้ว
หมายเลข 22นะครับ
อเมริกาคนแถวไหนนะ
คุณครูสราวุธปะ
อย่า
อเมริกาคนแถวนี้
นะนะครับ
อยู่
หมายเลข 22คุณครู
บางน้ำไหมเนาะ เอาดูไปเลยค่ะบ่าวๆสาวๆเอารูป
อ๋อ <laughs>
เอาเป็นเค้กรูป
อะไรคะ
รางวัลที่2ครับเป็นของขวัญนะ
เปิ้ล
เอา
ครับต้องมาเต้นหยิบให้ผมใบหนึ่งนะครับ
อืมอ๋อ
น้ำตา ดูในมันกับน้ำตานะ
เพราะเราไอ้นู้น10 บาทนะ
อย่า
หมายเลข 4 นะครับหมายเลข4
เอาสองลูก
แอปเปิ้ลส้มนะ
อันนี้อะไรนะ
โดเรมอนกับ
ซาสุ
อ๋อโดเร
นะครับ
น้ำตา
มอน
ตัวแทนจากมูฮาญิรินวิทยานะครับบ้านตลาดจันทร์นะครับ อี
ใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลยค่ะ
ซาสุเรนกลับแล้ว
จ้ะจ้ะจ้ะ
เสียสละจากครูพัชรีนะครับ
มีสีข้าวนี่มีอะไรนะ
อย่า
เป็นชีสได้เป็นนม
ถ้าท่านไม่สัมผัสท่านจะไม่รู้นะครับครูพัชรี
มาเป็นแป้ง
อ๋อ
นะครับภาระก็มากนะครับ
นี่เป็นแป้ง
อืม
แป้งเป็นเค้ก
ชิ้นนี้เป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋า
พอทานเนยด้วยนะ
มัวได้ดีกูเย่ด่าเหลือสิกู
อย่า
อันวารุดีนะครับคุณครูมาจากอันวารุดีอินตานมาลาซีนะครับ
อืม
นี่น่าจะเป็นลูกของคุณครูมนูนะครับได้ทั้งสองท่านนะครับ
อืม ปลานะปลาอะไรกัน
บ้านทุ่งเกาะล่างนะครับ
กลางปลา
อ๋อกลางปลา
เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพคุณครูนุสริน
ไม่มีเนื้อ
ไม่มีเนื้อ
สารยานะครับจากเจ้าภาพนะครับ
<laughs> อืม
เจ้าภาพไม่รู้เอาไม่เอาเลยนะครับเจ้าภาพนะครับ
ก็คือสองอย่างนี้นะช็อกโกแลตเนาะ
อย่า
คุณครูนุสรินสารยานะครับ
ช็อกโกแลตกับแป้งนะ
และในฐานะผมตัวแทนจากเจ้าภาพก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะ
โอเค
โอเคนี่ลูกค้าพิเศษไหมนี่
ครับยังมีอีกเยอะนะครับของขวัญยังมีอีกเยอะอย่าเพิ่งกลับนะครับ
ลูกค้าพิเศษไหม
ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคณะเพื่อนครูที่เสียสละคุณนะครับคุณครูเอ๋นะครับเป็นครูอาวุโสนะครับตอนนี้ทำงานต่อที่บ้านทุ่งป่า
<laughs> โอเคครับได้เลยทุกคนนะ นี่แพนเค้ก เป็นรูปการ์ตูนตามที่เราสั่งนะครับในการทำให้เนาะนี่
ได้นำนักเรียนไปถามตอบปัญหาและเข้ารอบระดับประเทศนะครับ
แบบนี้เลยนะครับ หลากหลายแบบนะ
เป็นครูอาวุโสท่านหนึ่งนะครับเป็นหัวหน้าเป็นประธานชมรมด้วยนะครับคุณครูท่านนี้นะครับ
ชื่อว่าร้านดาด้าแพนเค้กการ์ตูน โอเคนะครับ